นี่นะครับเพื่อนๆเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อเกษมนะครับปี32พิมพ์เล็กนะครับฐานสิงห์นะครับ นี่นะครับหายากนะครับรุ่นนี้หายากเนื้อสวยจัดมากนะครับสภาพสมบูรณ์เลย แต่ผมจะแกะออกมาเพื่อที่จะชมด้านในนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้อง นำไปเลี่ยมใหม่อยู่แล้วนะครับเพื่อนแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นพระผงนี่จะเป็นอะไรที่แบบ ยากมากนะครับในการแกะนะครับผม เพราะโอกาสที่เราจะพลาดนั้นค่อนข้างที่จะ มันมีโอกาสพลาดได้สูงมากๆนะครับเพื่อนๆโอกาสพลาดสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความระมัดระวัง เป็นอย่างมากนะครับเพื่อนๆต้องมากๆเลยแหละครับความระมัดระวังสำหรับการ แกะที่เป็นพวกพระเนื้อผงเนี่ยครับ <coughs> เราดูจากการเลี่ยมแล้วนี่น่าจะเลี่ยมแบบเลี่ยมมานานแล้วนะครับผม ต้องค่อยๆทำนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับเพื่อนๆก็จะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ว่าป้องกันไม่ให้ เกิดความเสียหายนะครับ ไม่ให้เกิดการแบบผิดพลาดได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า เป็นพระเนื้อผงนี่มันไม่เหมือนเหรียญนะครับเหรียญนี่ มันจะ แค่ระวังไม่ให้โดน เหรียญก็พอนะครับแต่เนื้อผงนี่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเนื้อผงนี่มันเป็นอะไรที่แบบ มันไวต่อการสัมผัสมากนะครับด้วย การผลิตที่มันเป็นพระเนื้อผงนี่มันจะแกะยาก ที่เรา ส่วนใหญ่คือเขาจะไม่แกะกันครับแต่ผมนี่คือผม ชอบลุ้นอยู่แล้วครับแบบนี้นะครับ คืออยากจะเอาออกมาแบบให้ได้ เห็นกันข้างในนะครับ ว่าสภาพภายในมันเป็นยังไงกันแน่นะครับผม นะครับก็ต้องค่อยๆเหลาออกไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเหลาเปิดทางออกไปอย่างนี้ ทีละนิดทีละหน่อยนะครับไม่อย่าใจร้อนนะครับค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆแล้วก็พลาสติกเนี่ยเวลามันก็รู้สึกว่ามันจะ แข็งตัวเร็วด้วยนะครับ โอ้ยลุ้นเหลือเกินนะครับเพื่อนๆสภาพสวยนะครับสภาพสวยสมบูรณ์เลย ก็พยายามที่จะไม่ให้มัน กระทบกับ องค์พระมากที่สุดนะครับแล้วก็เลี่ยมแบบนี้คือเลี่ยมแบบ เลี่ยมชิดมากๆนะครับนี่ เลี่ยมชิดพระแบบค่อนข้างมากเลยนะครับ ผมจะแกะออกเพื่อที่จะได้ส่องดูว่ามันมีผงตะไบทองไหมเพราะว่าเขาว่ารุ่นนี้มีผงตะไบทองนะเพื่อนๆพระรุ่นนี้มีผงตะไบทองนะผมจะดูว่ามีผงตะไบทองกับเขาไหมเนี่ย นะครับ จุดหลักๆของผมเลยผมจะดูผงตะไบทอง ของรุ่นนี้นะครับว่า มันมีไหมนะครับ องค์นี้นะครับ แต่ผมดูแบบพื้นไอ้ผ่านๆแล้วก็ น่าจะแท้นะครับที่เช่ามานะครับ คือโอกาสแท้ก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็เลยเช่ามานะครับเพื่อนๆแต่อยากให้มันชัวร์ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแกะนะครับ แกะลุ้นกันไปเลยนะครับว่า มันมีสิ่งที่เราหาอยู่หรือไม่นะครับ ค่อยๆเซาะไปนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆค่อยๆเปิดทางไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาครับเพราะของพวกนี้เราต้อง ค่อยๆทำนะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ ใจร้อนแล้วอาจจะพลาดได้นะครับผม นะ แล้วก็แห้งตัวแข็งตัวเร็วซะด้วยนะครับ ไปต่อครับเพื่อนๆลุ้นไปด้วยกันนะครับ พระหลวงพ่อเกษมตอนนี้ก็กำลัง มาแรงนะครับได้รับความนิยมอย่างคึกคักเลยนะครับตอนนี้ คนที่เข้ามาเล่นสายนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเพื่อนๆโอ้โห นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ กระเทาะจนได้นะครับผม กระเทาะจนได้เลยนะครับเอา ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับเพื่อนๆฮึบ โอ้โห สั่นเลยครับ นิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับนิดเดียวนิดเดียว อ่ะลุ้นผงตะไบทองครับเพื่อนๆ อาจจะชัดหน่อย